ราชกุมารเรนปุโถ ผู้อันพระราชกุมารตรัสถามแล้วว่า สมณะสหายกัมมังว่าการงานเตของท่านปาสาเทในปราสาทอัมหากังของเราทั้งหลาย นิธิตังสำเร็จแล้วกิงหรืออิติดังนี้ อาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพกัมมังว่าการงานเมของข้าพระองค์ณ นิธิตัง ไม่สำเร็จแล้วตาวกร พระหุงกัมมังอันว่าการงานอันมากอวสิทังเหลือลงแล้วอิติดังนี้ ราชกุมารโรอันว่าพระราชกุมารปุชีตรัสถามแล้วว่ากัมมังนามะเชื่อว่าการงานกิงอะไรอวสิถังเหลือลงแล้วอิติดังนี้ วัฏกีอันว่านายช่างอาหากราบทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ อาหังอันว่าข้าพระองค์อาจิขิสามิจะกราบทูลปัจฉาในภายหลัง ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย ราชปุริสังอาหราเปธา ขอจงทรงยังราชบุรุษให้นำมา ทารุณิซึ่งหมายทั้งหลายตาวกรอิติดังนี้ ราชกุมารโร อันว่าพระราชกุมารปุชีตรัสถามแล้วว่าตรงนี้เปลี่ยนคำว่าอาหะเป็นปุชินะครับขึ้นมาผิด อหังอันว่าเราราชปุริสังยังราชบุรุษอาหราเปมิจะให้นำมา ทารุณินามะ ชื่อซึ่งหมายทั้งหลาย กิงอย่างไร อิติดังนี้ วัฏกีอันว่านายช่างอาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ตุมเห อันว่าพระองค์ทั้งหลาย ราชปุริสังยังราชบุรุษอาหราเปธา ขอจงให้นำมา สุขาทารุณิซึ่งหมายอันแห้งทั้งหลายนิสารานิอันมีแก่นออกแล้วอิติดังนี้ โส ราชกุมารโรอันว่าพระราชกุมารนั้น อาหราเปตวาทรงยังราชบุรุษให้นำมาแล้วอาทาสีได้พระราชทานแล้ว อาทาครั้งนั้นวัฏกีอันว่านายช่างอาหากราบทูลแล้วนางราชกุมารัง กะพระราชกุมารนั้นว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตุมเหหีอันพระองค์ทั้งหลายณอาคันตพังไม่พึงมาสติกังสู่สำนักมะมะของข้าพระองค์ปัทยะจำเดิมอิโตกระโตแต่การนี้ หิเพราะว่าเมเมื่อข้าพระองค์กโรตัสสะกระทำอยู่ สุขุมะกัมมังซึ่งการงานอันละเอียด สันลาเปครั้นเมื่อการเจรจาสัตถิงกับอัญเยนะปุคเลนะด้วยบุคคลอื่นสติมีอยู่ วิเขโป อันว่าความฟุ้งซ่านโหติจะมีปณะอันหนึ่ง เมภริยาวะ อันว่าภรรยาของข้าพระองค์เทียวอาหาริสติจักนำมาอาหารังซึ่งอาหาร อาหารเวลายะในเวลาแห่งอาหารอิติดังนี้ ราชกุมารโรอันว่าพระราชกุมารปฏิสุนี้ฟังตอบแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ โสปีวัฏกีอันว่านายช่างแม่นั้น นิสีริตวานั่งแล้วคาเพในห้องเอกสมิงแห่งหนึ่ง ตาเชตวาถากแล้วทารุณิซึ่งไม้ทั้งหลายตานิเหล่านั้น กัตวากระทำแล้วครุลสกุนังซึ่งนกครุฑ อันโตนิสีธนโยคังอันตนประกอบด้วยที่เป็นที่นั่งในภายใน ปุถาทารสาเพื่อลูกและเมียอัตโนของตน อาหากล่าวแล้วว่าตวังอันว่าเธอ วิกีนิตวาขายแล้วสัพพังวัตถุงซึ่งวัตถุทั้งปวงวิชมานกังอันมีอยู่เคเหในเรือน คันหาหีจงถือเอาหิรัญยสุวรรณังซึ่งเงินและทอง อิติดังนี้ ภริยังกะภรยาอาหาระเวลายะในเวลาแห่งอาหาร ราชกุมารโรปีแม้นว่าพระราชกุมาร ปริขิปาเปตวาทรงยังราชบุรุษให้ล้อมรอบแล้วเคหังซึ่งเรือนทเปสี ทรงตั้งไว้แล้วอารักขังซึ่งการอารักขา วัตกิจสาอนิคมนถายะเพื่อต้องการแก่อันไม่ออกไปแห่งนายช่าง วัตกีปีแม้นว่านายช่างวัตวากล่าวแล้วว่า อาชาในวันนี้ตะวางกันว่าเธอขยตวาพาเอาแล้วทารเกซึ่งเด็กทั้งหลายสเพปีแม้ทั้งปวง อาคัจเฉยยาสีพึงมาอิติดังนี้ภรยังกะภรยา สกุณัสสานิธิตากาเล ในการแห่งนกสำเร็จแล้ว พุตาปาตาราโส ผู้มีอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอันบริโภคแล้ว ปุตตะทารังยังลูกและเมีย นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วกุชิยังในท้องสกุณัสสาของนก นิคมิตวาออกแล้ววาตาปาเนนะโดยหน้าต่างปลายิหนีไปแล้ว